เทศบาลตำบลวิชิต ยกระดับทักษะงานฝีมือ จัดอบรมทำกระเป๋าทรงญี่ปุ่น มุ่งสร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนให้แก่ประชาชน เทศบาลตำบลวิชิต โดยกองสวัสดิการสังคม เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ผ่านโครงการสร้างอาชีพในชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2569 โดยเปิดหลักสูตรฝึกอบรมการทำกระเป๋าทรงญี่ปุ่นจากผ้าสโนติก ณ ศูนย์พักกายใจเขาล้อม ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มกราคม 2569 เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรีและประชาชนในพื้นที่ ให้มีทักษะความรู้ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับการอบรมตลอดระยะเวลา 3 วันนี้ เน้นการเรียนรู้แบบครบวงจร ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยผู้เข้าร่วมอบรมได้ลงมือทำตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบ การสร้างแบบตัด และเทคนิคการวางผ้าที่ปราณีต มากไปกว่านั้น ยังมีการเติมเต็มองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการ ทั้งการตรวจสอบคุณภาพชิ้นงานให้ได้มาตรฐาน การคำนวณต้นทุนเพื่อตั้งราคาที่เหมาะสม รวมถึงการแนะนำแนวทางช่องทางการจัดจำหน่ายในตลาดปัจจุบัน เพื่อสร้างโอกาสทางการค้า และเพิ่มรายได้เสริมให้กับครอบครัว พร้อมทักษะอาชีพ คือรากฐานที่สำคัญของการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เทศบาลตำบลวิชิต จึงมุ่งเน้นที่จะเปลี่ยนทุกการเรียนรู้ให้กลายเป็นโอกาส โดยเชื่อมั่นว่าทักษะงานหัตถศิลป์จากผ้าสโนติกในครั้งนี้ จะไม่ได้หยุดอยู่แค่การออกแบบเป็นงานอดิเรกในยามว่างเท่านั้น แต่จะเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่ช่วยสร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ท่ามกลางความท้าทายของภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน โดยเป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งจากภายในชุมชนอย่างแท้จริง